สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้า ได้เป็นแม่ค้าจำเป็นเด้อจ้า มาขับรถผ่านไปนะคะ เส้นนิคมคำสร้อย ตำบลร่มเกล้านะคะเนาะ พอดีหิวข้าวค่ะ อยากกินข้าวก็เลยแวะร้านค้านะคะ แม่ค้าบ่อยู่ พ่อค้าว่าตำเอาเองโลดเด้อ เพิ่นว่าอยากได้เท่าใด ได้น้อยได้หลายก็หยิบเอาส่ำที่ว่าอยากจะเอาไปกินนั่นล่ะ เพิ่นว่าสบายๆ ร้านนี้เนาะค่ะเนาะ ให้บริการกันเองเลยค่ะ พ่อค้าตำบ่เป็นเด้ เพิ่นว่าจั่งซั้น เจ๊ฟ้าก็เลยได้ตำเองนะคะ คนก็รอคิวกันอยู่เด้ค่ะ ถ้าตำบักหุ่งจ้า เจ๊ฟ้าก็ต่อคิวจากเพิ่นคือกันนะคะ พี่ป้าน้าอาจ้า ปลาแดกเพิ่นตวงคักตวงแน่ คักกะคักแท้ๆ ปลาแดกเพิ่นแซ่บกะแซ่บแท้ๆ พี่น้องเอ้ย กินแล้วก็ยังติดมืออยู่เด้อค่ะ สำหรับปลาแดกแม่ค้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ เว้ามาแล้วนะคะ พี่น้องเอ๋ยนะ คักกะคักแท้ๆ กินแซ่บกะแซ่บแท้ๆ แต่เสียดายเด้อจ้า บ่ได้รีวิวการกินให้กับพี่ป้าน้าอาได้เบิ่ง เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนก็ได้เนาะจ้าเนาะ อันนี้เอาตำลาวเด้อจ้า บ่ได้เอาตำอย่างอื่นนะคะ พี่น้องจ้า ตำอย่างอื่นก็มีคือกัน แต่บ่มักค่ะ มักตำลาวจ้าพี่น้อง ยวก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 เข้าไปค่ะ ยวกแล้วก็แซ่บได้จ้าพี่น้องจ๋า นี่ก็คือเป็นแม่ค้าจำเป็น ขอชิมแน่จ้า อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ ปรุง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  ใส่อีหยังอีกล่ะคะ ขาดอีหยัง เอาหมากนาวตัดลงไปใส่นำน้อยๆ หนึ่ง พอได้แซ่บนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ย เว้ามาแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะเนาะค่ะเนาะ น้ำลายไหลนำข่อยได้จ้าพี่น้องจ๋า นี่ก็คือตอนแรกว่าสิอัดคลิปไปพร้อมเว้าไปนำ แต่ว่าในหมู่บ้านเพิ่นมีบุญมีงานนะคะ เสียงมือกระทึกครึกโครมไปนำอยู่นะคะ ก็เลยบ่ได้อัดคลิปนะคะ ได้มาบันทึกเสียงเอานะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ก็คือชีวิตของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้า คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปตำบักหุ่งนะคะพี่น้องจ๋า ตำเองแม่ค้าบ่อยู่ พ่อค้าว่าให้ตำเองเด้อ เพิ่นว่า โอ้ยนะคะ พี่น้องจ๋า ชีวิตนะคะของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนี่ ทำได้ทุกอย่างจริงๆ นะพี่ป้าน้าอาจ๋า ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันสำหรับนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งนะคะเนาะ ช่วงนี้จะบ่เฮ็ดคลิปยาวปานใดเด้อจ้าเด้อ จะเฮ็ดคลิปแบบสั้นๆ นะคะ ขอบคุณจากใจจริงจ้า